สวัสดีครับผมแมงครับภูชาแนลนะครับ อยู่หน้าบ้านลุงพลมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะอ่าเราไปดูกันเลยนะฮะเนาะอ่าได้ยินข่าวว่า มีนักข่าวมาหรือเปล่านะฮะเนาะอ่าเราไปดูกันเลยนะครับผม มีไหมนะฮะสำนักไหนนะฮะเนาะอ่าไปนี่ดีกว่านะฮะจริงหรือเปล่านะฮะมีอยู่ไหม เนี่ยนะอะไรนะหลับแล้วตัวเชิดเลยอ่ะสวัสดีครับยา
จ้า
นะฮะว่าหาไม่เจอนะครับไม่เห็นเลย
ลมมันแรงค่ะ อย่าเพิ่งปูค่ะ ต่อให้ปูปุ๊บมันก็ลมแรง
มันมีอะไรนะบ้า
สวัสดีพี่ชานชัยกินให้อ้วนรวยนะผม
ใช่เหรอ
สวัสดีพี่พี่พี่ฟ้า
อะไรเอ่ยทำไม
พี่เฟียวฟ้าวนะผม
เฮ้
ทำไมกระเป๋าสวยจัง
อ๋อกระเป๋าสวยเหรอ
โอ้อ่ะพี่เฟียวฟ้าวบอกกับกระเป๋ากัปตันสวยมากโอ้โห
มุ้งมิ้ง
ตอนนี้ใครๆก็
อืม
เป็นไงน้องปอนเป็นไง
ทักทายเรื่องกระเป๋า
อร่อยค่ะนัวมาก
นัวมาก
น่าจะเปิดร้านอีกรอบ
นี่ทำไม
อ่า
หนึ่ง
กระเป๋าเราละมันคล้ายสีคล้ายๆกันเลยอ่ะ
ผ่านแล้วนะฮะเนาะ
ก็พี่นะเรียนแบบหนู
อ๋อเนอะดูสิคล้ายๆกันเลย
เออเห็นเราพายไม่ได้
เออกระเป๋าคล้ายกันเลย
เนาะคล้ายกัน
อืม
เขาเขาซื้อตามเรา
เลยเนาะ เนาะ
อืม แต่ทำไมเขาซื้ออัน
มันดีนะมันมันใส่มือถือได้
ทำไมเขา
ครับใส่มือถือได้
พอดีเลย
ทำไมซื้ออันสวยกว่าล่ะ
ฮะสวยกว่าเหรอ
มันมันของผู้หญิงเอามาเปลี่ยนกันไหม
มุ้งมิ้งนะกัปตัน
เปลี่ยนสายกันเถอะเปลี่ยนสายกันดีกว่า
เหมือนกันเลยนะฮะ
ไม่เอามาแลกกันเอาแลกกัน
นะครับนี่นะเขาเรียกเขาเรียกตำข้าวปุ้นเหรอครับแม่
สวัสดีพี่เพียวฟ้าจุนไปบุญขยันทำคลิปและพูดกับ
รับข้าวปุ้นครับตำขนมจีนมาพี่เน่ง
FC ค่ะนะผมเนาะคุณ
เนาะ
พี่เน่งชิมนี่
ตัดหน่อย
ฮะ
เอาเอา
สักคำ
ผมก็ดู
เป็ด
ไลฟ์สดของพี่เสือเนาะ
คุณ
เผ็ด
ช้อนส้อม
เหน่งก็มา
ไหมอ่ะ
ไม่เหนียวเลย
ครับ มาเรามา
มันเผ็ดไหมอ่ะ
มาลุ้นพี่เหน่งกิน
ไม่เผ็ดค่ะไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ซอยจุเอ้ย
ซอยจุ
กิน
ซอยซอยจูพี่เน่งก็ยังลองแล้วไง
ส้มตำกันนะผม อ่ะผมรู้สึกจะเป็นยังไง
อืม คือปกติผมไม่ค่อยกินเผ็ด
ไม่เผ็ดค่ะไม่เผ็ด
ไม่ไม่เผ็ดใช่ไหม
ถ้าพี่เหน่งมาบ่อยๆ พี่เหน่งจะกินเผ็ดได้
ไม่เผ็ดหนู
ฮะ
ไม่เผ็ดปอนนะ
เอ้า
กับตันจะเปลี่ยน
นี่มันส้มตำหรือว่าตำ
ตามหนมจีน
อ๋อตำขนมจีนแต่ไม่มีไม่มีอ่ะ
ซีรีส์เหรอ ป้าไลฟ์สดอยู่เนาะอ๋อครับผม
ไม่มีเส้นมะละกอ
ดูพูดจะพูดน้ำลายแตกพกเลย
พี่ก็นักข่าวเนาะมา แต่ว่า
ไม่มีมะละกออ๋อ
ไปแล้วนะตอนนี้
อ่าฮะ
อ๋อ นี่ไม่ใช่ตำ
มีแต่เส้นขนมจีนล้วน
มีคนหนึ่งนะครับลงมาถ่ายภาพถ่ายอะไรนะ
ขนมจีนล้วน
ทางนี้มีอะไรเกิดขึ้น
อื
ๆอืม
ม
ๆอืมพี่เหน่งจะบอกว่าเผ็ด
อืม
แต่ว่ามีรถคันหนึ่งจอดอยู่ตรงหัวสะพานนะ
อร่อยอร่อย
ไม่รู้ว่ารถใครเนาะนู่นนู่น
อร่อย
เผ็ดไหมคะสำหรับพี่เหน่งเนี่ย
รถใครครับรถใคร
โมหูครับ
กินเยอะไม่ได้
อือฮึ
แต่มันกินได้เยอะ
อืม
คือแบบว่า
เป็นรถนักข่าวหรือเปล่าน้องไม่รู้เหมือนกันเนาะ
จริงเหรอฮะ
แต่มะเขือนี่ผมชอบนะ
จอดอยู่ไกลๆนู่นนะครับผม
มะเขือชอบ
อยู่ส่วนฝั่งหนึ่งของสะพาน
อืม อืม
อืมฮะเนาะ
คือปลาร้าเหมือนจะหมดขวดหนึ่งเลยนะ
พี่เมย์อยู่ไหนนะคะ รีบมาด่วนนะ
ไม่
ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านมะต่อยนะคะ มีปาร์ตี้
โอ้ อยากเห็นพี่เน่ง
สงสัยจะ
ตำ
ฉีกปลาร้า
ปาร์ตี้ส้มตำใคร
ขนมจีน
สงสัยต้องมา
นะฮะรถใคร
ตำครับ
ทุกวันเลย
นะครับผมเนาะ
แม่มาต่อยตำ
เพิ่งเห็นพี่เน่งฉีก
ไม่มาต่อยไม่มาต่อย
ใช้ชูรสกี่ซองครับ
ปลาร้า
ไม่ต้องพูดถึง
อย่าถาม
พี่เสืออย่าถามแบบนี้
อย่าถามเรื่องผงนัว
เออ
เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยแอปนะครับผม
ใช่
ชูรสไม่ต้องพูดถึง
พี่ชานชัยมากินส้มตำนะพี่ชานอยู่ไหนเนาะ
ไม่ต้องพูดถึง ต้องถนัดใครถนัดมัน
นะฮะเนาะ คุณมาที่นะครับส้มตำนะฮะเนาะ
พี่ชานดูอยู่หรือเปล่าเนาะตอนนี้
เขาเรียกว่า
คืออย่าให้คนกินเห็น
แมงทับพลูสิ
ครับผม
แม่มาต่อย
อร่อยจนขี้พกหลง
ครับ
ต้องใส่ต้องใส่ผงนัว อย่าให้คนกินเห็น
นะฮะ
ใช่
อ่าเราสะดวกของเราแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สะดวกของเราแบบนี้
ทางนู้นเราไม่มั่นใจว่าเป็นรถรถนักข่าวหรือเปล่านะผมเนาะ
เมื่อกี้รสอะไรมานะ
รถช่องเก้าสมทครับ
รถช่องเก้าครับ
สองเก้าเหรอ
ครับแต่
เก้า
เขาไปทำข่าวที่ขอนแก่นมาเขาว่า
แต่แต่
เจ๊
ครับ
อย่างนั้น
ครับ
อ๋อบ่
เขาไปทำข่าวที่ขอนแก่นมาแล้วก็ผ่านมา
มันจะตัดแค่ห้านะมันไม่ได้ตัดแปด
แต่รถคันนู้นไม่รู้รถใครนะมาจอดหัวสะพานทางนู้นนะ
จอดนานยัง
โอ้สีส้มตำ
จอดนานหรือยังครับผม
ก็จอดจอดมาพร้อมๆกัน
นะ อ่ะ
เอาดีพี่เสือ
กับรถนักข่าวแหละ
เหรอฮะ
น้องปอนชิมให้ดูหน่อย
อ่ะ
เอามาได้น้องปอนกินรอ
อร่อยอร่อย
อ่ะให้ต้องปอนชิมให้ดูนะส้มตำนะฮะ
แล้วนะเนี่ย
อือหือ
FC ครับ ผมก็จบเพียงไว้เพียงเท่านี้
ไม่ไหวแล้ว
ตัวนี้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ก่อนนะครับผมเนาะ
เป็นยังไงครับอื้ออื้อ
แปดนาทียัง
แปดแล้ว
อื้อ
แปดแล้วเหรอ
เพิ่งเคย
ครับผมอ่าขอบคุณที่รับชม
ยั่ว
ทำแบบไม่ไม่ใส่มะละกอ
ครับเดี๋ยวผมมาไลฟ์
อืมฮะ
อัปเดตสถานการณ์
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บนะคะการันตีโดยพี่เน่ง
อีกเทื่อนึงนะครับผมนะขอบคุณที่รับ
เอ้า
แซ่บๆนะฮะ
ชมครับผมบ๊ายบายจุ๊บ
ลืมดู
หืม
ไม่มีมะละกอ
ตำข้าวปุ้น
ตำ
ๆตำ
ตาม
ขนมจีน
ตำ
ขนมจีน
ขอบคุณ
ขนมจีน
อ๋อ
มาพี่แมง
อ้าว
ครับผม
ตำมะละกอ แต่ไม่มีขนมจีน
ไลฟ์แปดนาทีไปเลยเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ตำส้มตำแต่ไม่มีเส้นมะละกอ
เออ ไลฟ์เป็นนาทีเอา
มีแต่เส้นขนมจีน โอ้ยพูดผิด
นึกนึกว่าขาที่ไม่ขาที่อยู่โดนๆไหม
ทีนี้จะเส้นข้าวปุ้นนะฮะผม
มาจอดแวะผ่านแล้วโอ้
มีแต่เส้นข้าวปุ้น
อ่า
เอาเอาเอา
อ่ะมาเด้อมาเด้อใครอยากกินนะฮะ โอ้ยน้ำลายไหล
นั่งนั่งนั่ง
น้ำลายไหลแล้วครับผม
แอดน้อยบอกน่าอร่อย อือหือ
นั่งเลยนั่งเลย
อือหือ
อย่ามือสั่นอย่ามือสั่นอย่ามือสั่นเป็นอะไร
ป้าดดูสีสันนะทุกคนดูสีสัน อือหืออือหือ
นี่ ผมอยากจะชิมมันไข่อะไรก็ไม่รู้นี่
ไข่อะไรครับผม
ไข่
พ่อมาต่อยไม่กินมา
ไข่ไปเลยมัน
นี่
ซื้อมา
คือ
ไข่ฮะ
เขารอถ่ายคลิปก่อน
มะเขือ
เม็ดมะเขือป่ะ
หนูหยุดไว้แล้ว พี่เสือดิ
ไม่กล้ากินกลัวเผ็ด
โอ้
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อ่านะ
อืมหวาน
ทางพงก็นะครับผม
หวานเหรอ
เผ็ดเผ็ดหวานหวาน
มีด้วยเหรอส้มตำ
อืม
ส้มตำหวานมีด้วยปะ
ครับนี่แหละ
อ่าฮะ
มันเผ็ดนิดหน่อย หวาน หวานเยอะ
อืม
เผ็ดนิดหน่อยหวานเยอะๆ
ๆ ครับ
อ่ะมาเด้อมาเด้อใครอยากกิน
ยายละมาแม่
มาเด้อมาเด้อนะฮะ FC อ่ากินข้าวปุ้น
ขนมจีนเด้อมาเด้อมาเด้อ อือหือน่ากินเนาะ
น้ำกันน้ำกันนะฮะเนาะ
กินน้ำเดียว
กินน้ำเดียวโอ้กินน้ำเดียว
กินน้ำเดียว ใครพูดไม่ได้ห้ามกิน
จะมานำกันได้ยังไง น้ำเดียว
น้ำเดียวนะครับผม
ใครพูดไม่ได้ห้ามกินกินน้ำเดียว
นะครับ
เข้าไปดูคลิปน้องขิมนะ
อ่า
อืม
น้องคิมมี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาพูดภาษาภูไทย
อ๋อเขาทำคลิปกินเหรอ
อืม
ใช่ คลิปกินแล้วก็พูดภาษาภูไทยพื้นบ้านเรา
อืม
น่ารักมาก มากินข้าวน้ำเดียว
อ่ะมาเด้อมาเด้อใครอยากกินส้มตำนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยก็จะทำคลิปเหมือนกันนั่นแหละ
ฮะฝีมือแม่มาต่อยนะฮะ
เห็นกินแล้วน้ำลายกลืนน้ำลายเลยนะครับ
สูตรนี้ไม่มีการ
มาพี่แมง
สูตรนี้ไม่มีการหวงผงนัวนะ เพราะว่า
ไม่ค่ะไม่
มีในร้านเต็มนะฮะ จะใส่แค่ไหนก็ได้นะครับผมนะฮะไม่ต้องซื้อนะฮะมีในร้าน ว่าแล้วก็อดใจไม่ไหวนะฮะ
พี่เสือเอาเลยอ่า
เป็นไงพ่อ
อ่า
มาชวน FC หน่อยเร็ว
ครับ
มา มากินตำเอ่อ
ไปนั่งตรงนู้นเลยพี่เสือ
เอาช้าหลอดเลยเหรอพี่เสือ
มากินตำ
โอ
คุณดูน้ำขนมจีนดิ
โอ้้ พี่เสือทำแบบไม่เหมือนใครนะ
โอ้พี่เสือเอาสุดยอดเลยนะ
เจ้าจะสำลักเด้อน่ะ
เออ
สามลักนะพี่เสือนะ เห็นไหม
เออ
สุดยอด
อ่า โอ้ย
เอาแล้วทีนี้
อืม
นี่ซ่อมก็มีนี่
สุดยอดแล้ว
อันเอาช้อนตักยังเผ็ดนะน้ำภาษาอะไรกับดูด
นั่นดูด ดูหน้าดูหน้า
พี่น้องเมื่อนี้เฮา
ผู้ใด
มากินตำข้าวปุ้นนะครับ
มาจุ่มเดียวกินเด้อค่ะ
มากินตำข้าวปุ้นน้ำเดียวนะแซ่บนะครับ เสื้อผงชูรสหลายแห้งแซ่บนะครับเนาะ
อ่า
ยิ่งใส่ยิ่งอร่อย
อันนี้ก็ตำเสื้อเสื้อโคกนะครับเนาะ
บ่ได้ตำใส่ผงชูรส
มีเออไม่ไม่ได้ตำเสื้อเผลอนะครับเสื้อตำเสื้อโคกนะครับ เอาข้าวปุ้นเอาไปล้างน้ำซะก่อนเนาะ
อ้าวเหรอ
เออไปล้างน้ำไปแช่
อ่าอ่า
ก่อนจะ
น้ำซะก่อน
ก็
เพื่อมันเส้นมันแตะ
อ่าก็เมื่อกี้นะครับ ก็เห็นดูไลฟ์สดของโกโก้ไลท์นะฮะคือนักข่าวมานะครับ แต่ว่ามาไม่ทันนะก็กลับไปแล้วนะฮะเนาะก็ไม่เห็นนะครับผมอ่าก็เห็นเอ่อพี่ๆยูทูบเบอร์เขากินส้มตำกันนะฮะก็นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม。